ความหมายของนวัตกรรมเกษตร
นวัตกรรมเกษตร คือการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีการเกษตรที่ทันสมัยต่างๆ นำมาปรับใช้กับเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูก เพิ่มผลผลิต เพิ่มคุณภาพของผลผลิต โดยใช้ข้อมูลของพืช สภาพแวดล้อมภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และฐานข้อมูลด้านการเกษตร ที่เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย นำมาประมวลผลด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยในการตัดสินใจสำหรับการเพาะปลูก และเลือกชนิดของพืชให้เหมาะสม รวมถึงยังช่วยให้การจัดการผลผลิตนั้นสามารถคงอยู่ได้นาน มีคุณภาพ และสามารถส่งออกทำกำไรให้กับเกษตรกรได้อย่างมั่นคงอีกด้วย
ทำไมต้องมีนวัตกรรมเกษตร
ปัจจุบันการเกษตรนั้นยังเป็นอุตสาหกรรมสำคัญของโลก แต่ด้วยเกษตรกรรมดั้งเดิมที่ได้ผลผลิตต่ำ ทำให้เกษตรกรในประเทศต่างๆ ยังคงมีสภาพความเป็นอยู่ที่ยากจน ขณะเดียวกันจำนวนประชากรที่สูงขึ้น ชุมชนเมืองที่ขยายตัว พื้นที่เพาะปลูกที่ลดลง สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงจากปัญหาโลกร้อน ทำให้เกษตรกรรมแบบดั้งเดิมไม่สามารถให้ผลผลิตเพียงพอต่อความต้องการได้ และความพยายามในการเพิ่มผลผลิตด้วยวิธีเดิมๆ กลับทำให้เกิดผลกระทบต่อทรัพยากร สิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศ จากการใช้ปัจจัยการผลิตอย่างฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น นอกจากนี้ผลผลิตเกษตรจำนวนมากยังคงสูญเสียไปตั้งแต่ขั้นตอนการเก็บเกี่ยว เพราะว่ามีการจัดการเก็บเกี่ยวที่ไม่ดีพอ นวัตกรรมเกษตรจึงเป็นสิ่งที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาดังกล่าว ด้วยเทคโนโลยีการเกษตรที่ทันสมัย เพื่อให้เป็นเกษตรกรรมที่มีความยั่งยืน นวัตกรรมเกษตรจึงเป็นเกษตรกรรมยุคใหม่ที่จะมีบทบาทมากขึ้น และถือเป็นเกษตรกรรมของอนาคตอย่างแท้จริง นวัตกรรมเกษตรเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยแก้ไขปัญหาของเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
นวัตกรรมที่น่าสนใจ จมูกอิเล็กทรอนิกส์
Electronic Nose หรือ E-Nose ปัจจุบันอุตสาหกรรมเกษตรอาหารมีความต้องการที่จะต้องใช้เครื่องมือตรวจวัดที่มีความเร็วในการตรวจวัดเพื่อที่สามารถตัดสินใจในกระบวนการผลิตได้ทันการ อย่างเช่นการคัดเลือกวัตถุดิบเข้าโรงงาน เช่น การตรวจสอบว่าข้าวหอมมะลิที่รับซื้อเป็นของแท้หรือไม่ การรักษามาตรฐานการผลิตระหว่างกระบวนการ เช่น การตรวจกลิ่นและรสชาติของไวน์ก่อนและหลังบรรจุขวด การตรวจสอบแหล่งที่มา เช่น การตรวจสอบด้าน จี ไอ ของข้าวหอมมะลิว่ามาจากแหล่งใด การตรวจสอบว่ากาแฟมาจากแหล่งเดียวกันหรือไม่ การตรวจสอบความปลอดภัยของอาหาร เช่น การตรวจสอบความสดของอาหารทะเล การตรวจหาฟอร์มาลีน ตลอดจนการกำหนดราคารับซื้อ เช่น ระดับความหอมของข้าวมะลิ การตรวจระดับความหอมของชากาแฟ ซึ่งเทคโนโลยีเดิมที่ใช้อยู่คือก๊าซโครมาโตกราฟีหรือ จี ซี ซึ่งมีขีดจำกัดในด้านความเร็วและราคา อีกทั้งยังต้องใช้ผู้ที่มีความสามารถและมีความชำนาญในการใช้ด้วย แต่ถ้าจะไปใช้มนุษย์ดมกลิ่นนั้นก็จะมีความจำกัดในเรื่องความแม่นยำ ค่าแรงและความน่าเชื่อถือ จมูก Electronics นั้นมีการเสนอแนวคิดให้ใช้ครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดสอง และมีการทดลองสร้างจมูก Electronics เป็นครั้งแรกในอีก สิบ ปีต่อมา หลังจากนั้นเป็นต้นมา ศาสตร์ทางด้านนี้ก็ได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆ จมูก Electronics มีกลไกการทำงานโดยอาศัยหลักการตรวจวัดกลิ่นที่คล้ายกับระบบดมกลิ่นของมนุษย์ โดยมีเซ็นเซอร์เคมีสำคัญสำหรับตรวจวัดกลิ่นจำนวนมาก ซึ่งจะทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์จำแนกและจดจำกลิ่น จึงได้มีการทดลองนำจมูก Electronics ไปใช้งาน
เครื่องจมูก Electronics หรือ อี-Nose นั้นก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลายมากในหลายๆประเทศ ยังมีอยู่แค่ประเทศที่ร่ำรวยเท่านั้น เพราะขีดจำกัดทางด้านเงิน เพราะว่าเครื่องจมูก Electronics นี้มีราคาแพงหลายล้านบาทมาก รวมถึงยากที่จะขนย้าย ทำให้ประเทศที่ไม่ได้ร่ำรวย ไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้ได้ สำหรับประเทศไทยนั้นก็มีปัญหาเหล่านี้เหมือนกัน เพราะว่าด้วยราคาที่แพง รวมถึงว่าถ้าจะย้ายไปที่ประเทศใดประเทศหนึ่งก็ต้องมีการทดสอบใหม่หมดเลย ให้ปรับเข้าประเทศนั้นได้ แต่สำหรับประเทศไทยนั้นไม่นานมานี้ จมูก Electronics ที่คณะมหาวิทยาลัยมหิดลได้ทำการพัฒนาขึ้นมา มีแพลตฟอร์มการใช้หลากหลาย ตั้งแต่เป็นเครื่องกระเป๋าหิ้ว เป็นเครื่องไร้สาย อุปกรณ์สวมใส่ จนไปถึงเป็นติดตั้งบนหุ่นยนต์หรือแม้แต่โดรนถือเป็นการพัฒนาขีดจำกัดของจมูก Electronics ไปได้อีกขั้นหนึ่ง ตัวอย่างการนำ อี-Nose ไปใช้ในภาคการเกษตร ในเวลานี้ภาคเกษตรแทบทุกประเทศมองถึงปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น และนำเทคโนโลยีเข้ามาแก้ไขปัญหาเหล่านั้นเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ และสามารถนำออกไปจำหน่ายสู่ตลาดได้อย่างมีคุณภาพ ความน่าสนใจของประเทศอินเดียในเวลานี้คือ การพัฒนาอย่างต่อเนื่องในด้านการเกษตร เป็นผลมาจากปริมาณประชากรที่เพิ่มสูงขึ้น ทำให้ความต้องการด้านอาหารของประชากรในประเทศสูงขึ้นตามมาเช่นกัน สิ่งที่น่าเป็นห่วงในเวลานี้คือผลผลิตที่เกิดขึ้นในประเทศอินเดียยังไม่มีคุณภาพ โดยเฉพาะเรื่องของผลผลิตข้าวที่มีความหลากหลาย ทำให้เกิดกลิ่นหอมที่แตกต่างกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนอินเดียต้องการกลิ่นหอมของข้าวที่สม่ำเสมอกัน ทำให้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาในเรื่องกลิ่นข้าวในอินเดีย เทคโนโลยีที่ประเทศอินเดียเลือกเข้ามาใช้แก้ปัญหาข้าวในการเกษตรก็คือเทคโนโลยี e-nose หรือจมูก Electronics เป็นเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อลอกเลียนแบบจมูกของมนุษย์ สามารถจำแนกและจัดระดับความแรงของกลิ่นได้ ในตัว e-nose มีส่วนประกอบของเซ็นเซอร์จำนวนมาก โดยแต่ละตัวจะสามารถคำนวณข้อมูลได้แตกต่างกัน อีกทั้งยังมีการคำนวณข้อมูลทางสถิติที่เหมาะสมเพื่อเป็นฐานข้อมูลให้เกิดการจดจำกลิ่นอีกด้วย นอกจาก e-nose ที่ภาคเกษตรในอินเดียนำเข้ามาใช้แล้ว ยังมีเทคโนโลยีอย่างอื่นเช่น Pulse View ที่เข้ามาช่วยเพื่อตรวจสอบคุณภาพของเมล็ด คุณภาพของผัก ข้าว ธัญพืชต่างๆ ก่อนส่งออกไปจำหน่าย คุณภาพของผลผลิตในภาคเกษตรนับว่ามีความสำคัญอย่างมาก คุณภาพจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่เกษตรกรต้องตระหนักถึง เป็นอย่างแรกในการทำผลผลิต เพราะคุณภาพที่ดีจะทำให้ผลผลิตสามารถส่งออกไปสู่ตลาดได้ อีกทั้งยังสามารถต่อยอดไปถึงตลาดระดับโลกได้อีกด้วย